วันนี้อาตมาก็สิ พอถึงการบวชชีพราหมณ์แล้วเนาะ นี่ก็สิเข้าปีใหม่แล้ว หลายๆคนก็สิไปบวชชีพราหมณ์เนาะหม้องนั้นแหน่หม้องปฏิบัติธรรมแหน่ตามวัดวาอารามนะ เอาสิเว้าเป็น กลอนผญาทางภาคอีสานนะภาษาอีสานฟังนะ บวชชีพราหมณ์ตามธรรมเนียมนั้นเยี่ยมมาก คนเอ่ยปากชมกันน่าสรรเสริญ ได้รักษาวัฒนธรรมให้จำเริญ จึงขอเชิญผู้ศรัทธาสาธุชน โปรดสนใจฝักใฝ่ในธรรมะ วิริยะความเพียร เรียนฝึกฝน สร้างคุณงามความดีไว้กับตน ให้เป็นคนแสงสว่างในทางธรรม บวชชีพราหมณ์น้ำใจใสสะอาด อย่าประมาทเผลอไปให้ใจถลำ ให้ระวังนิวรณ์ห้า มาครอบงำ มันสิทำให้ศีลท่าน นั้นพังทลาย ยึดพุทโธ เป็นที่ตั้งพลังจิต ธัมโมชิตติดไว้ดังใจหมาย สังโฆพร้อมน้อมไว้สู่ใจกาย ธรรมทั้งหลายย่อมรักษามาคุ้มครอง ญาติโยมทั้งหลายที่สิเข้าปีใหม่บางคนก็สิไปปฏิบัติธรรมแหน่บางคนสิไปทำบุญทำทานแหน่เฮาก็ เบิ่งเอาไว้เนาะประเพณีอีสานบ้านเฮาประเพณีภาคกลางก็มีภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มีซึ่งเป็น พุทธศาสนิกชนให้รักษาศาสนาเฮาเอาไว้คุ้มครองเจ้าของคุ้มครองผู้อื่นให้อยู่กันอย่างสันติ มีความ เป็นมิตรภาพซึ่งกันและกันบ่แบ่งแยกผู้น้อยผู้ใหญ่ทั้งหลายให้มีธรรมะในใจเนาะมันสิคุ้มครองทุกคนอย่างมีความสุข แม่นเลยนะ